สวัสดีครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเล่น pump track ยังไง วันนี้เรามีเทคนิคมาฝากคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับอยู่กันที่ Skate hub Thailand ครับผมวันนี้เราสองคนจะมาแนะนำวิธีการเล่น pump track เบื้องต้นครับสำหรับมือใหม่ครับ
ดีครับ
สิ่งที่คุณต้องมีในการเล่น pump track นะครับ
หนึ่งครับ เราต้องมีใจก่อน เวลาลงมาเนี่ย มันจะน่ากลัวนิดนึง เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจให้กล้าด้วย สองครับสิ่งที่คุณต้องมีคือ skill การทรงตัว การ curve และการย่อยืดครับ สามจำเป็นมากสำหรับมือใหม่ครับ safety ครับผม
เวลาลงให้โน้มตัวและกดน้ำหนักตัวไว้ที่ขาด้านหน้า อย่างที่บอกครับ
นะ
ลงแรมครั้งแรกสำหรับมือใหม่จะน่ากลัว ทำใจกล้าไว้นะ สังเกตนะครับ เมื่อเรากลัวเราจะถอยหลัง เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะมาอยู่ที่เท้าหลัง
กดตัวไปข้างหน้าครับ
ทำให้เราล้มหงายได้นะครับ
กดหน้ามา เยี่ยมครับ
อย่าลืมขึ้นไปทรงตัวให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะปล่อยตัวลงมา ฝึกลงแรมให้ชินก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นเนินต่อไป หลังจากฝึกลงแรมจนมั่นใจแล้วนะครับ เรามาฝึกการยืดตัวเพื่อเสริมแรงในการขึ้นเนิน และย่อตัวลงในการเสริมแรงลง การยืดย่อคือหัวใจสำคัญของการเล่น pump track ครับ ถ้าคุณยืดเพื่อเสริมแรงในการขึ้นไม่พอ คุณก็จะข้ามเนินไม่ผ่าน หรืออาจจะขึ้นไปค้างอยู่แบบนี้ครับ เมื่อลงจากที่สูงน้ำหนักตัวต้องอยู่ที่เท้าหน้าเสมอนะครับ อย่าลืมข้อนี้เด็ดขาด วิธีการยืดย่อครับ เราจะย่อตัวลงก่อนที่จะถึงเนิน แล้วก็ยืดตัวขึ้นก่อนที่จะถึงจุดสูงสุด เมื่อพ้นจุดสูงสุด เราก็ย่อตัวลงเพื่อเพิ่มแรงครับ ทำแบบนี้กับทุกเนินไปเรื่อยๆนะครับ
มองกลับมาดี ขึ้น กดลงกดลง ยืด
หัวข้อสุดท้ายครับ การกลับตัวบนแรมป์ครับ หลักการเดียวกันกับย่อยืดครับ ย่อตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปยืดข้างบนครับ มองกลับไปทางที่เราจะต้องการจะไปครับ แล้วก็ย่อลงมาครับ อย่าลืมนะครับ น้ำหนักตัวต้องอยู่ที่เท้าหน้า ไม่งั้นเราจะหงายหลังมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าเราฝึกย่อยืดมาไม่ดี เราจะไม่สามารถเทิร์นกลับไปเล่นเนินต่อไปได้เลย อีกข้อสำคัญของการกลับตัวบนแรมป์ครับ ขึ้นไปบนแรมป์แล้ว เราต้องหันกลับมามองทางที่เราต้องการจะไปด้วยครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเลี้ยวเกินได้ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ก่อนป้องกันจำเป็นอย่างมากสำหรับการเล่นสเก็ตครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นมือใหม่ เพิ่งหัดเล่นแล้วก็มันจำเป็นมากจริงๆสุดท้ายขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ในคลิปนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หัดเล่น pump track นะครับ ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ